สามสิบสี่สิบปีที่แล้วอ่ะเขาจะขอรูปภาพแต่ละคนแล้วมาแปะไว้ตามล็อก
ครับ
ก็คือล็อกบ้านกับล็อกที่ทำกินล็อกเดียวกัน
ครับ
อันนี้ก็คือบ้านหลังหนึ่งจะไร่หนึ่งแล้วก็บ้านหลังหนึ่ง
เอาปืนมาขู่เราจะยิงเรามั่งอะไรมั่งนานวันมันก็เลยกลายเป็นบ้านมันเลยไม่รู้มันมายกตั้งแต่เมื่อไหร่เขมรมันกินไปแล้วมันกินเราไปหมดแล้วเป็นซิปล็อกอะที่มันเอาไปอะ
สามสิบสี่สิบปีที่แล้วอ่ะเขาจะขอรูปภาพแต่ละคนแล้วมาแปะไว้ตามล็อก
ครับ
ก็คือล็อกบ้านกับล็อกที่ทำกินล็อกเดียวกัน
ครับ
สองร้อยสิบครัวเรือนก็คือที่ทำกินเขาจะแยกไปเป็นโซนของที่ทำกินต่างหากสิบสี่ไร่
ครับ
คนละสิบสี่ไร่
ครับ
อันนี้ก็คือบ้านหลังหนึ่งจะไร่หนึ่งแล้วก็บ้านหลังหนึ่งอันนี้เป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
ครับ
ส่วนหมู่บ้านจะอยู่โซนนี้ โซนนี้คืออยู่หมู่บ้านโซนนี้ก็คือที่ทำกินทั้งหมดเลย ถ้านับจากจุดตรงนี้มาเข้าไปอีกอ่ะก็อีกประมาณห้าร้อยเมตรอ่ะถึงจะถึงที่ว่าระหว่างกับเขตสี่สิบสองกับสี่สิบสามนะคะ
ครับ ครับ แต่เขมรก็ลุกล้ำมาตัวนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
สี่สิบปี
เราก็ทำมาหากินลำบากอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เออเราก็หวังว่าจะมา คือเขาให้บ้านจัดสรร เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยดูแล เหมือนว่าประเทศเราเราต้องช่วยกันรักษามาอยู่ตามแนวชายแดน
ครับ
เออเข้าเวรเข้ายามก็เข้ากันตลอด แต่อีตรงที่ว่าแผ่นดินที่ว่าโดนเขาลุกล้ำมาน่ะ
อืม
เพราะว่า เขมรน่ะมันไม่ยอมถ้าเราเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็วางระเบิด
ครับ
เออเอาปืนมาขู่เรา ว่าจะยิงเรามั่งอะไรมั่ง
ครับ
ทหารตำรวจเขาก็ไม่ได้ไปกับเราทุกวันเออนานๆไปทีนึงก็ ที่นี่ทำไปทำมาเราก็ต้องไปหา มาใส่ปากใส่ท้องเนาะเราลำบากเราก็เลยไม่ได้เข้าไป
ครับ
ที่นี่นานวันมันก็เลยกลายเป็นบ้านมันเลย
ครับ
ไม่รู้มันมายกตั้งแต่เมื่อไหร่ทีนี้พออยู่หนองจานแล้วอยู่แล้ว ก็ทำมาค้าขายกันก็ไม่ยอมออกจากที่เราเลย
อืม
แล้วแถวแถวทั้งนี้ก็คือกันทั้งไอ้ หนองจงหนองจานมาทั้งหนองยะแก้วนี่มันห่างกันไม่มากหรอกแต่ว่า มันจะมาตั้ง บ้านเรา ฝั่งเราจะเรียกเขาตำบลห้าใช่ไหมเออตำบลห้ามันก็มาค้าขาย มารับจ้างคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วมันก็
อืม
ปลูกบ้านปลูกช่องอยู่ไปเลย
อืม
แล้วทีนี้ทหารไทยก็ว่าเอายังไงเราจะ เธอก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นยาย
ครับ
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปอะไรนะ เป็นพิพาทอะไรกันนี่นะ
แล้วตอนนี้
เขมรมันกินไปแล้วมันกินเราไปหมดแล้วมันไม่ได้มาอยู่แนวที่ของป้าหรอกนะแต่มันเป็นแนวที่ของของชาวบ้านของคนไทยเราน่ะ ตลอดแนวเลยจากล็อกตรงของป้าไปเนี่ย
ครับ
เป็นซิปล็อกอะที่มันเอาไปอะ
มันคิดดูแล้วเหรอไม่ดูหลักเขตเลยว่ามันอยู่ทางไหน
ถ้า บอกมัน ถ้ามันอยากได้ให้มันเข้ามา
อ่า
ถ้าไอ้เขมรไหนหน้าไหนอยากได้ให้มันเข้ามาเลย คนไทยเขารออยู่ ถ้ามึงเก่งจริงมึงออกมาเลย เพราะว่าคนไทยนี่มันคือแผ่นดินไทยมันไม่ใช่แผ่นดินเขมรปู่ย่าตายายใครเขาก็รู้ว่าแผ่นดินไทย สมัยพวกมึงอพยพมาพวกมึงไปอยู่ไหน ไม่ใช่ข้าวแกงของไทยเหรอข้าวแดงแกงร้องของคนไทยเหรอที่ราดหัวพวกมึง อยู่รอดจนทุกวันนี้จนมีลูกมีหลานออกมาเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วพวกมึงมากบฏชาติอย่างนี้มา กินบนเรือนขี้รถหลังคา พวกเขมรเนี่ย มันคบไม่ได้เหมือนที่เขาว่าจริงๆเพราะพวกนี้แล้วมาบอกว่าคนไทยเป็นโจร คนไทยไปขโมยอะไรของมันไม่ทราบ มีแต่พวกมันอะมาขโมยของคนไทยไม่มีอันจะกินและยังมาขโมยของเขา แล้วคิดว่าตัวเองเก่ง เก่งก็ไม่ต้องขโมย ปิดด่านปิดตายไปเลย รอดูใครจะตายก่อนคัน และไอ้พวกที่ว่า โอ้ยปิดไปเลย คนไทยอดตาย มึงเอาอะไรมายืนยันว่าคนไทยจะอดตาย พวกมึงนั่นแหละที่จะอดตาย